โอเควันนี้เราก็ต้องบอกว่าเราก็สู้เต็มที่นะครับผมพูดตรงๆว่าผมต้องการที่จะ ต้องการ3แต้มจริงๆเพราะว่าเราต้องการที่จะ make sure ว่าเราได้อันดับ9จริงๆตอนนี้ณถึงเวลานี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าใครตกชั้นใครยังอยู่หรือว่าใครเราได้ที่9หรือเปล่าแต่ว่า ก็ ตรงนั้นคงเป็น ตอนนี้ลีกจบไปแล้วนะครับ ต้องคิดถึงฤดูกาลหน้าแบบจริงจังแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ไอการแพ้ 5-0 ในวันนี้เนี่ยก็ มันก็ตอบสนองอะไรหลายๆอย่างนะครับ สำหรับศักยภาพผู้เล่นแล้วก็ความ ต้องเรียกว่าความสามารถของผู้เล่นเรานะครับซึ่งปีหน้าผมคิดว่าเราต้อง ตัวต่างชาติเราเปลี่ยนใหม่หมดแน่นอนนะครับเหลือชาลีไว้คนเดียวแล้วก็ ตัวไทยตอนนี้เราก็ได้เซ็นมาประมาณ 2-3 คนแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเรา จะ ปรับเปลี่ยนทีมกันอย่างไรนะครับเพราะว่า ในปีหน้าทุกๆทีมก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหยุดนิ่งนะครับ เด็ก ใน Academy ทุกคนก็กำลังโตขึ้นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผมมองหาคือคุณภาพนะครับแล้วก็ พร้อมกับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปด้วยกันนะครับพร้อมกับมีผู้เล่นที่มีคุณภาพมาช่วยกันทำให้คุณภาพของเกมของทีมแล้วก็อันดับในปีหน้าดีขึ้นผมพยายามจะเลือกนักฟุตบอลที่ดีที่สุดให้กับทีมก็ขอให้ทุกคนยังเชื่อมั่นในสโมสรแล้วก็ปีหน้า เราจะพยายามออกสตาร์ทให้ดีที่สุด เท่าที่เคยทำได้นะครับอันดับที่เราเคยทำได้ก็คืออันดับ7ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่เราตกลงมา2อันดับเราต้องกลับขึ้นไปให้ได้และอาจจะต้องทำให้ดีกว่าเดิมนั่นคือเป้าหมายของเราสำหรับปีใหม่นะครับก็ขอ ให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของนักกีฬาแล้วก็ เป็นตัวแทนของครอบครัวปิยะไพรัชเนี่ยขอให้ ปีใหม่ปีนี้นะครับประสบแต่ความโชคดีแล้วก็ร่ำรวยนะครับที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ เด็กๆนะครับ คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ให้เยอะๆนะครับน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนตอบแทนผู้มีพระคุณนะครับความซื่อสัตย์ความกตัญญูคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการที่เราจะต้อง ในสถาบันครอบครัวของเรานะครับแล้วก็ปีหน้านะครับเชียงรายยูไนเต็ดก็จะพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปแล้วในเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพนะครับเรามองคุณภาพทั้งตัวดาวรุ่งเองแล้วก็ตัวที่จะเข้ามาใหม่ทุกคนต้องมีคุณภาพแล้วสามารถที่จะทำให้ทีม มีผลงานที่ดีขึ้นกว่านี้ให้ได้ครับขอบคุณครับ
วันนี้มันก็เป็นเกมที่ เป็นแมตช์สุดท้ายในบ้านครับเขาก็เปิดบ้านเจอ BEC-Tero นะครับก็ผลจบไปที่เราแพ้5-0นะครับ ก็รูปเกมก็เป็นจังหวะที่เขาสามารถ ทำประตูนะครับมีโอกาสเข้าทำประตูแล้วเขาสามารถ เปลี่ยนมันเป็นประตูได้ดีกว่าเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลูกจุดเปลี่ยนตั้งแต่ลูกแรกกับลูกที่2ในครึ่งแรกเนี่ยคือจะทำให้เรา เล่นเกมยากมากๆนะครับ ก็ครึ่งหลังเนี่ยเราก็พยายามโหมบุกนะครับก็พยายามจะโหมบุกเพื่อเอาประตูคืนให้ได้ประตูตีไข่แตกให้เร็วสุดแต่ว่าก็โดนสวนกลับนะครับก็โดนลูก3ลูก4ลูก5ก็ คล้ายๆกันนะครับก็เป็นธรรมดาของฟุตบอลครับในเมื่อ เราไม่สามารถลงโทษเราไม่สามารถทำเขาได้นะครับมันก็จะย้อนกลับมาจิ้มแทงเราก็คือเราก็ วันนี้เราก็เดินต่อ2เป็นผู้พ่ายแพ้นะครับ ก็ถือว่ามันก็มีหลายอารมณ์นะครับแต่ว่าก็วันนี้ก็ถือว่าได้เห็น แฟนบอลได้เห็นภาพยูไนเต็ดสเตเดี้ยม คนมาดูเต็มสนาม มันก็ แค่นี้มันก็ สุดยอดแล้วครับนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณ แฟนบอลผู้เล่นหมายเลข12ที่สำคัญที่สุดที่ให้กำลังใจ เรามาตลอดนะครับผมขอขอบคุณจากใจครับจากใจจริงที่เรายืนหยัดสู้กันมาปีนี้เราจบอันดับที่9นะครับก็จบไปได้44แต้มนะครับก็ยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่ก็มีการบ้านนะครับแล้วก็มีงานหนักรอเรา อยู่อีกเยอะมากเลยครับในเรื่องตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็เรื่องทีมงานในการที่เราจะทำไงเพื่อจะดึง นักเตะแต่ละคนมานะครับแล้วก็ทีมงานเพื่อที่จะทำให้เรา เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับมากกว่าในแข็งแกร่งขึ้นจากในปีนี้ นะครับก็ฤดูกาลก็ปีหน้าก็เปิดอย่างเร็วมากนะครับก็คือกลางเดือน2นะครับก็ มีงานอีกเยอะที่เราต้องทำนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงครับขอบคุณมากครับ
เรื่องราว ในวันนั้น ความฝันของเธอและฉัน ไม่คิด จะผูกพัน แค่มีกันไปอย่างนั้น เมื่อเรานั้นคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ใดๆร่างกายมีเพียงแค่ฉันและเธอ
ภายในบ้านสำคัญมากนะครับช่วยกันนะบอล50-50ช่วยกันนะครับ Let's go ไปดำครับ
ใจว่าเรามีกันเสมอ เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและอะไรยังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตแล้วได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรนั้นคือใจความสำคัญ ฉันและเธอ ลองค้น อีกที สิ่งที่มีเหลืออยู่ไหม อาจจะสาย อาจจะาย คงไม่สายเกินไปใช่ไหม เมื่อเรานั้นคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ใดๆร่างกายมีเพียงแต่ฉันและเธอ และในวันที่มันเปิดยอมรับเรื่องราวให้ได้สุดท้ายว่าเรามีกันเสมอ เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ ฉันรักเธอ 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 เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ ฉันและเธอ บางครั้ง อีกที สิ่งที่มีเหลืออยู่ไหม อาจจะสาย อาจจะหาย คงไม่สายเกินไปใช่ไหม เมื่อเรานั้นคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ใดๆร่างกายมีเพียงแต่ฉันและเธอ และในวันที่มันเปิดยอมรับเรื่องราวให้ได้สุดท้ายว่าเรามีกันเสมอ เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ ฉันรักเธอ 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 เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญเมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ